ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขยืนยันยังบ่พบอีโบลาในประเทศไทย ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าทีมเฝ้าระวังสอบสวนโรคของกระทรวงสาธารณสุขกำลังสอบสวนผู้เดินทางชาวไทยที่กลับจากประเทศติดโรคอีโบลาโดยเดินทางมาถึงที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและได้รับรายงานตัวตรวจคัดกรองตามระบบที่ด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศทั้งนี้ยืนยันว่าขณะนี้ไทยยังบ่พบผู้ป่วยโรคอีโบลาแต่อย่างใดซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการสอบสวนผู้เดินทางจากประเทศที่ติดโรคเพียงหนึ่งรายขณะที่ครอบครัวและผู้ใกล้ชิดอยู่ระหว่างการเฝ้าระวังแต่ยืนยันบ่น่าเป็นห่วงส่วนกรณีผู้สงสัยชาวเวียดนามและพม่าร่วมสามรายกระทรวงสาธารณสุขกำลังประสานงานตรวจสอบข้อมูลกับกระทรวงทั้งสองประเทศอย่างใกล้ชิดและจะแจ้งประชาชนทันทีเมื่อได้รับผลการวินิจฉัยอย่างเป็นทางการ แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน